เอามาตอนนี้เอ้ยของคุณยังเหลืออีกหนึ่งใช่ไหม
ยังค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งค่ะ กับซิงเกิลใหม่ของ Scandal นะคะร็อกแบนด์หญิงล้วนจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
หลังจากที่ Scandal ร็อกแบนด์หญิงล้วนจากประเทศญี่ปุ่นได้ปล่อยงานเพลงชุดใหม่ที่มีชื่อว่า Hello World ออกมาเมื่อปีที่แล้วสี่สาว Scandal ก็ได้เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก่อนที่จะพักทัวร์ไปและกลับเข้าสู่ห้องอัดเพื่อทำเพลงใหม่ โดยในที่สุดก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่า Stamp ซิงเกิลล่าสุดของวงจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ Stamp ทิ้งช่วงห่างจากซิงเกิลเพลงที่แล้วประมาณ 8 เดือน โดย Stamp เป็นผลงานการแต่งเนื้อร้องและทำนองของมามิ มือลีดกีตาร์และนักร้องนำคนที่ 2 ของวงค่ะ โดยมามิแต่งเพลงนี้ขึ้นนะคะระหว่างที่กำลังทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก ส่วนโปรดิวเซอร์ที่มารับหน้าที่ produce เพลงนี้ก็คือทอมลอดอาร์เก้นะคะที่เคยทำเพลงให้กับวงร็อกระดับโลกอย่าง U2 The Rolling Stone Avril Lavigne และก็ Oasis มาแล้วค่ะ แฟนๆ ของสี่สาววง Scandal ก็เตรียมเงินกันเอาไว้ให้พร้อม เพราะซิงเกิลนี้จะวางจำหน่ายถึง 3 เวอร์ชันด้วยกัน นั่นก็คือ Limited Edition A Limited Edition B และซิงเกิลในเวอร์ชันปกติค่ะ
現実になって言葉は喉に引っかかって青になる。
ไอเดียดีเนอะอัด 3แบบเนอะเลือกไม่ถูกขาย 3เพลงไปเลย
ใช่ อืม อืม